โรงเรียนบ้านหนองช้าง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กตปน ประจำปีการศึกษา 2568 โรงเรียนบ้านหนองช้าง กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสามชัย อำเภอสามชัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ภายใต้การบริหารงานของนางสาวเอ็มออน ผลบุภพ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 12 คน นักเรียนระดับปฐมวัยจำนวน 19 คน นักเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน 53 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 72 คน ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านหนองช้าง เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาโดยมีเป้าหมายให้ผู้เรียนเป็นสุข ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามแนวทางเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ เป็นองค์กรคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุข ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา วันคุณสุข สู่โรงเรียนคุณสุข ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 โรงเรียนมีการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center 3S Model ด้วยกระบวนการ PDCA และ PLC นำนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice 7 กิจวัตรความดีสู่วิถีพอเพียง เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาปัญญาภายใน ปกป้องคุณธรรมและจริยธรรม จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning หรือ PBL โดยเน้นการเรียนการสอนแบบบูรณาการ และทักษะที่จำเป็นต่อผู้เรียน เป็นการสร้างองค์ความรู้ ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น มีทักษะด้านการสื่อสาร สามารถใช้เทคโนโลยีให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเรียนรู้ มีการคิดเชิงระบบ โดยครูและนักเรียนร่วมกันกำหนดวางแผนปฏิทินการเรียนรู้ก่อนเรียน เพื่อให้นักเรียนเป็นเจ้าของการเรียนรู้ และในท้ายที่สุด ทุกคนสามารถถ่ายทอดสิ่งที่ได้เรียนรู้ สรุปเป็นองค์ความรู้ และนำเสนอในรูปแบบของการจัดนิทรรศการ แฟ้มผลงาน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มิติที่ 2 การบริหารและการจัดการ เป้าหมายในการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองช้าง ผู้เรียนเป็นสุข ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ คู่คุณธรรม ก้าวนำสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความพอเพียง เคียงคู่ตามวิถีชีวิตผู้ไทย มีการจัดทำแผนปฏิบัติการเป็นลายลักษณ์อักษร และสอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สะท้อนความเป็นอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ และค่านิยมของนักเรียน การนิเทศและการจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศทั้งภายในโรงเรียนทุกห้องเรียน และนิเทศภายนอกจากศึกษานิเทศและผู้บริหารในกลุ่มเครือข่ายอย่างเป็นกัลยาณมิตร การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการเข้าร่วม PLC ทุกสัปดาห์ เพื่อนำเสนอความงอกงามของนักเรียน จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และวางแผนในการดำเนินงานต่างๆ อย่างเป็นระบบ มีการร่วมมือกันระหว่างภาคีเครือข่าย โดยการร่วมมือในการจัดกิจกรรม องค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้าง ในการจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ การดูแลสุขภาพช่องปาก การฉีดวัคซีนจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านจาน การเข้าร่วมประชุมกับเครือข่ายพื้นที่นวัตกรรม ทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ โรงเรียนบ้านหนองช้าง เป็นโรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ประจำปี 2567 และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการบริหารจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ เสริมสร้างแรงบันดาลใจให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา ทำงานเป็นทีม และเป็นวิทยากรให้กับผู้อื่น จึงมีโรงเรียนที่ให้ความสนใจ เข้ามาศึกษาดูงานนวัตกรรมการศึกษา การขับเคลื่อนในโรงเรียน มิติที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านหนองช้าง จัดบรรยากาศให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนของนักเรียน ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนการสอน เพื่อเป็นการพัฒนาให้นักเรียน สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา และเรียนรู้อย่างมีความสุข ด้านการบริหารงบประมาณ โรงเรียนบ้านหนองช้าง ได้รับการประเมินจากหน่วยตรวจสอบภายใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ในปีงบประมาณ 2568 คะแนนอยู่ในระดับดี แสดงให้เห็นว่ามีการวางแผนการใช้งานงบประมาณอย่างเป็นระบบ มีการนำระบบสารสนเทศ เพื่อมาใช้อำนวยความสะดวกและรวดเร็วในการทำงาน มีทะเบียนคุมงบประมาณ ทะเบียนคุมพัสดุ และเอกสารรายงานบริหารงานงบประมาณตามแนวทางของหน่วยตรวจสอบภายใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านหนองช้าง มีการส่งเสริมและพัฒนายกย่องเชิดชูเกียรติ ครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่ครูมืออาชีพ ให้สอดคล้องกับปัญหาความต้องการ ความจำเป็น และส่งเสริมความก้าวหน้าทางวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการวางแผนพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความรู้ความก้าวหน้า ตรงตามวิชาชีพทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง โดยการดำเนินการตามข้อตกลงในการพัฒนางาน มีการยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูที่ได้รับรางวัลดีเด่น ครูดีศรีสามชัยจำนวน 1 คน ครูผู้ปฏิบัติหน้าที่การสอนดีเด่น Teacher Model เพื่อพัฒนาทักษะการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จำนวน 1 คน ครูผู้สอนโรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ประจำปี 2567 จำนวน 2 คน ครูผู้สอนได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับดีเยี่ยม ประเภทครูผู้สอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปีการศึกษา 2567 จำนวน 4 คน ครูผู้สอนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ จำนวน 2 คน ครูผู้สอนได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม รองชนะเลิศอันดับที่ 1 Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ระดับปฐมวัย ปีงบประมาณ 2568 จำนวน 1 คน โรงเรียนบ้านหนองช้างมีการรายงานผลการจัดการศึกษา ผ่านเว็บไซต์ Facebook ของโรงเรียน ไลน์กลุ่มของห้องเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการนิเทศกำกับติดตาม การจัดการเรียนการสอน และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning พัฒนาสมรรถนะผู้เรียน สู่ห้องเรียนคุณภาพ จากศึกษานิเทศก์ ผู้อำนวยการ และผู้อำนวยการในกลุ่มเครือข่าย ด้านการบริหารงานทั่วไป การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนบ้านหนองช้าง มีการจัดทำเว็บไซต์สำหรับประชาสัมพันธ์ ติดตามการดำเนินงาน เก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานของโรงเรียน ครูผู้สอนมีเพจ Facebook ของห้องเรียน ไลน์กลุ่มของห้องเรียน ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อนำเสนอกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน ให้เห็นถึงการทำงานร่วมกันของครูและนักเรียน ได้แบ่งปันประสบการณ์ใหม่ๆ สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ปกครองและผู้สนใจ รวมถึงการดำเนินการโครงการต่างๆ ของโรงเรียน ผ่านระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ หรือ EGP โดยจัดทำเป็นโครงการตามปีงบประมาณ มีรายละเอียดตามหลักการและเหตุผลของโครงการ มีการเบิกจ่ายตามระเบียบอย่างถูกต้อง โรงเรียนบ้านหนองช้าง มีการจัดหาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และระบบอินเทอร์เน็ต เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองช้าง มีการพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม และสร้างบรรยากาศในโรงเรียนให้เป็นสนามพลังบวก โดยมีการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนอาคารประกอบ และสิ่งแวดล้อมต่างๆ ในโรงเรียนให้มีความน่าอยู่ มีความปลอดภัยต่อการใช้งานของครูและนักเรียน การเสริมสร้างโอกาสและความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองช้างมีแผนเผชิญเหตุความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการรับส่งนักเรียน ติดกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ ของโรงเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา มีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดให้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหนองช้าง ค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีการลงพื้นที่ติดตาม ค้นหา แก้ไขปัญหาเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน ตลอดจนการดูแลช่วยเหลือและส่งต่อ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองช้าง มีนโยบายการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการดำเนินงานโดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% โดยคณะครูทุกคนมีการคัดกรองข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลที่เป็นปัจจุบัน ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนยากจน อาหารกลางวัน โรงเรียนบ้านหนองช้าง มีการจัดทำอาหารกลางวันโดยการจ้างเหมาบริการ โดยได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้าง ครั้งละ 100 วัน ทันก่อนเปิดภาคเรียน มีการโหวตเมนูที่ชื่นชอบ เพื่อให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียน ถูกต้องตามหลักโภชนาการ โรงเรียนบ้านหนองช้างส่งเสริมกระบวนการประชาธิปไตย มีการบูรณาการสอดแทรกวิถีประชาธิปไตยในทุกกิจกรรม การจัดการเรียนการสอน ผู้เรียนมีโอกาสได้เสนอแนะ มีการเคารพซึ่งกันและกัน กิจกรรมที่เสริมสร้างระเบียบวินัย กิจกรรมที่แสดงออกถึงความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมสภานักเรียน มีการสร้างเครือข่ายประชาธิปไตยกับโรงเรียนอื่น ๆ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน